วิธีการสมัคร ทวิตเตอร์ ใหม่มาดูขั้นตอนกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่ Play Store ต่อไปให้กดช่องค้นหาแอปและเกม จากนั้นให้พิมพ์คำว่า Twitter เข้าไปเลยครับ พิมพ์ตามนี้ไปเลยเนาะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้กดเข้าไปที่ Twitter จากนั้นเราก็จะเจอแอป Twitter นะครับ ให้กดติดตั้งได้เลย เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้กดเปิด ต่อไปนะครับจะขึ้นหน้าของ Twitter เนาะ เราสามารถสร้างบัญชีผ่านบัญชี Google ได้นะครับ หรือว่าจะมาสร้างบัญชี Twitter ด้วยตนเองก็สามารถทำได้นะครับ ให้มากดสร้างบัญชีตรงนี้เลย หน้าต่อไปเลือกภาษา ก็ให้เราเลือกภาษาที่เหมาะสมสำหรับเราเนาะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้กดถัดไป หน้าต่อไปสร้างบัญชีของคุณ มันจะมีข้อมูลให้เรากรอกสามช่องนะครับ ช่องที่หนึ่งให้เราป้อนชื่อของเราเข้าไปเลย เมื่อเราป้อนข้อมูลผ่านนะครับ มันจะเป็นเครื่องหมายเช็คถูกแบบนี้ ให้เราไปป้อนข้อมูลในส่วนต่อไปเลย ต่อไปจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมล เพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าจะป้อนเบอร์มือถือหรืออีเมลนะครับ จากตัวอย่างเนาะ เป็นการป้อนเบอร์มือถือแล้วกัน เมื่อป้อนข้อมูลในส่วนที่สองเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองมาดูนะครับว่ามันเป็นเครื่องหมายเช็คถูกหรือไม่ ถ้าเป็นเครื่องหมายเช็คถูก ให้เรามากดวันเกิดตรงนี้เลยครับ จากนั้นนะครับ ให้เลื่อนวันเกิด เดือนเกิด และก็เลื่อนปีคศเกิดเนาะ ให้ตรงกับวันเกิดเรานะครับ โอเคครับ เมื่อข้อมูลวันเกิดถูกต้องแล้วนะครับ ให้กดถัดไป หน้าต่อไปจะเป็นข้อกำหนดและนโยบายนะครับ เพื่อนๆสามารถอ่านได้ ถ้าเรายอมรับข้อกำหนดได้นะครับ ในหน้านี้ให้กดถัดไป หน้าต่อไปจะมีข้อมูลให้เราตรวจสอบนะครับ ให้เพื่อนๆลองเช็คดูนะว่าข้อมูลในหน้านี้ถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องแล้วนะครับ ให้มากดสมัครตรงนี้เลย จากนั้นจะขึ้นป๊อปอัพยืนยันโทรศัพท์ ให้เรากดตกลง ต่อไปนะครับ ทาง Twitter จะส่งข้อความมาที่เบอร์โทร หรืออีเมลที่เพื่อนๆได้กรอกไปเนาะ ถ้าเพื่อนๆป้อนอีเมล ก็ให้เข้าไปที่กล่องข้อความในอีเมลที่เพื่อนๆได้กรอกไปเนาะ แต่ถ้าของเพื่อนๆป้อนเป็นเบอร์มือถือ ก็ให้เข้าไปที่กล่องข้อความ เอส เอ็ม เอส เบอร์มือถือที่เพื่อนๆได้ป้อนไปเนาะ จากนั้นจะมีข้อความจาก Twitter ส่งมาให้เรานะครับ ก็ให้เรากดเข้าไป และมันจะมีรหัสในการยืนยันตัวตน หก ตัวนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับนำรหัสที่เพื่อนๆได้มากรอกในหน้านี้ได้เลย จากตัวอย่างนะครับเป็น แปดสองหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ รหัสตรงนี้แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกัน เพื่อนๆต้องนำรหัสที่เพื่อนๆได้มากรอกตรงนี้เท่านั้น เมื่อกรอกรหัสเสร็จแล้วนะครับ ให้กดถัดไป หน้าต่อไปคุณต้องมีรหัสผ่าน ในหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆมากดในช่องรหัสผ่านตรงนี้เลย จากนั้นให้กำหนดรหัสผ่านของบัญชี Twitter ที่เราสร้างเข้าไปเลยครับ โดยที่รหัสผ่านนะครับจะต้องมีความยาวอย่างน้อย แปด ตัวอักษร แนะนำให้มีทั้งตัวภาษาอังกฤษ ตัวเลขหรือว่าสัญลักษณ์ผสมกันจะปลอดภัยที่สุด และควรเป็นรหัสผ่านที่เราจำได้ เมื่อเราป้อนรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ให้กดถัดไป หน้าต่อไปเลือกรูปภาพสำหรับข้อมูลส่วนตัว ให้เพื่อนๆนะครับมากดอัปโหลด จากนั้นให้กดเลือกรูปภาพที่มีอยู่แล้ว หน้าต่อไปมันจะเข้ามาที่อัลบั้มรูปภาพในมือถือเราเนาะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับเลือกรูปภาพที่ต้องการใช้เป็นรูปโปรไฟล์ใน Twitter เลย จากตัวอย่างนะครับเป็นภาพนี้แล้วกันเนาะ เมื่อเลือกรูปภาพเสร็จแล้ว หน้าต่อไปเราสามารถขยับและปรับขนาดของรูปภาพได้นะครับ เมื่อเราพอใจกับรูปภาพแล้วนะครับ ให้กดดำเนินการปุ่มนี้เลย จากนั้นนะครับจะมี pop-up ขึ้นมา Twitter จะขออนุญาตเข้าถึงรูปภาพ และสื่อในมือถือเราเนาะ ตรงนี้แนะนำให้กดอนุญาต หน้าต่อไปเราก็จะได้รูปโปรไฟล์ของ Twitter แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดถัดไปได้เลย หน้าต่อไปเราควรเรียกคุณว่าอะไร ให้เพื่อนๆนะครับมากดตรงชื่อผู้ใช้ตรงนี้นะครับ ในหน้านี้เราสามารถตั้ง username ของบัญชี Twitter ที่เราสร้างได้นะครับ ก็มันจะมีชื่อแนะนำให้เราอยู่ตรงนี้เนาะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้ ก็สามารถเปลี่ยนได้ในขั้นตอนนี้นะครับ ให้ลบชื่อเดิมออก จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อใหม่ได้เลย โดยที่ชื่อนะครับจะต้องไม่ซ้ำกับผู้อื่น ดูง่ายๆก็คือถ้าเพื่อนๆป้อนชื่อเสร็จแล้วนะครับ ถ้ามันมีเครื่องหมายเช็คถูกด้านหลังชื่อ ก็แปลว่าชื่อนี้สามารถตั้งได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพอใจกับชื่อแล้ว และชื่อตั้งได้แล้วนะครับ ให้กดถัดไป หน้าต่อไปดูว่าใครเล่น Twitter บ้าง ในหน้านี้นะครับ ให้เรากดดำเนินการต่อ จากนั้น Twitter จะขออนุญาตเข้าถึงรายชื่อติดต่อในมือถือเราเนาะ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าจะอนุญาตหรือไม่นะครับ จากตัวอย่างนะครับ กดไม่อนุญาตละกัน ถ้ากดไม่อนุญาตนะครับ หน้าต่อไปให้กดไม่ใช่ตอนนี้ จากนั้นนะครับ Twitter จะแนะนำให้เราติดตามหนึ่งบัญชี ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ติดตามหนึ่งบัญชีที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับ เมื่อติดตามเสร็จแล้วนะครับ ให้กดต่อไป จากนั้นนะครับมันจะขึ้นหน้าแบบนี้ ให้เราลองมากดรูปโปรไฟล์ทางด้านซ้ายบนของ Twitter เรานะครับ จากนั้นมันจะแสดงเป็นบัญชี Twitter ของเราแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าตอนนี้เราได้ทำการสมัครบัญชี Twitter เป็นที่เรียบร้อย ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากสมัครบัญชี Twitter ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปเป็นแนวทางและกดสมัครได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ